แต่เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงว่าแต่งแล้วใช้งานได้ แต่งแล้ว เหมาะสมกับตัวรถเราแค่นั้นเองครับพี่ๆว่าเก่า เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยรถสีใดก็ตามแต่นะครับจะได้ฝาครอบกระจกเป็นสีนั้นๆแต่ตอนนี้กลายเป็นงานสีดำ เอ บี เอส นะครับตัวนี้ นี่คือ New เอ็กซ์ แอล เอส นะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลที่เขาบอกว่า เซลล์แต่งรถไม่เป็นนะจริงไหมจริงครับเซลล์เซลล์ไม่ได้แต่งเองอยู่แล้วเซลล์ไม่ได้แต่งก็ให้ช่างแต่งทั้งนั้น สวัสดีครับพี่ๆพวกเราเช่นเคยครับเนี่ยเราพบกันต้องพบกับรถยนต์ Ford วันนี้จะพามาชมรถยนต์สุดหล่ออีกคันหนึ่ง รถยนต์สุดหล่ออีกคันหนึ่งนะไม่อยู่นี่พี่ไม่อยู่นี่ตากล้อง คันนี้เป็นในส่วนของตัว Next Gen Ranger นะครับ Ranger ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่อัปเดตมาณปัจจุบันนี้คือ New เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะพี่พี่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะจริงๆแล้วหน้าตาจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเป็น Next Gen อยู่แล้วแต่ เอ็กซ์ แอล เอส ของเราเนี่ยจากราคาปกติที่เมื่อก่อนขาย แปดร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปรับอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดที่ปรับและยังคงดูได้นะแต่ตอนนี้คือเป็นการปรับแต่งใหม่ทั้งคันเลยแต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้พี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์ Ford หล่อนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์ Ford กับมานั่นเองนะครับพี่ๆโอเคเรามาชมรถกันต่อเลยนะครับ คันนี้คือ New เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเป็นการปรับแต่งโฉมใหม่นั่นคือสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะครับสไตล์ออฟโรดมีอะไรบ้างแน่นอนครับจากด้านบนนี่เลยคือในส่วนของตัวสกู๊ปรูปม้าทรงฟิตนะฮะ งานสกู๊ปตัวนี้นะครับปกติจะเป็นงานดำด้านนะเป็นงานดำด้าน อันนี้ทำเป็นสีคุมโทนคือสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถพร้อมด้วยลายม้ามัสแตงที่เป็นสีแดงนะฮะเป็น three tone เลยนะดำด้านงานเดิมดำเงาพร้อมด้วยม้าสีแดงนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger ตัวนี้ปกติจะอยู่บนหน้ารถของตัว Ranger Stormtrak นะฮะเอามาติดตั้งบนตัวรถยนต์ของ พี พี เอฟ ซี ได้เช่นเดียวกันสามารถ คอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากได้ Ranger หน้ารถนะฮะเราก็สามารถติดตั้งให้ได้นะครับเป็นงาน ตัวหนังสือของรุ่น Stormtrak นั่นเอง กระจังหน้านะครับกระจังหน้าตอนนี้เป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าของตัว Raptor นะฮะเป็น งาน custom ทำตัวหนังสือเป็นสีแดงตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆสามารถเลือกได้นะตามสีตามความชอบได้เลยนะอยากได้สีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองขึ้นอยู่กับพี่ๆชอบ สั่งได้เลยนะเดี๋ยวอาร์ตสั่งให้ช่างทำให้อีกทีนึงเพราะอาร์ตไม่ได้ทำเอง <laughs> ช่างทำให้นะครับพี่ๆช่างทำให้แล้วก็ในส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับเปลี่ยนมิติของตัวรถ ส่งออฟโรดออฟโรดก็ต้องเปลี่ยนนี่เลยครับพี่ชุดเหล็กนะครับชุดเหล็กของเราก็มีอย่าง Hamer มี Outlander อย่างพี่คันนี้ต้องการไปส่ง งาน Outlander เพราะว่า ตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมันไม่มีในส่วนของตัวพวกระบบ เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับด้านหน้าจะไม่มีเซ็นเซอร์ เรดาร์อะไรก็ไม่มีกล้องไม่มีก็คือทำให้ติดตั้งได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าในเรื่องของพวกเซ็นเซอร์ต่างๆมันจะเพี้ยนหรือมีอะไรระบบแจ้งเตือนขึ้นมาแบบผิดปกติได้นะครับในส่วนของตัวด้านล่างก็จะเป็น เขาเรียกว่าอกไก่นะครับอกไก่หรือกันแคร้งเป็นของ Outlander มันมาทั้งชิ้น มาทั้งชุดนะมาทั้งหมดสามชิ้นเลยมีชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองแล้วก็ชิ้นที่สามเขาจะมาด้วยกันเลยพร้อมด้วยในส่วนของตัวบวกห่วงลากจูงนะครับเป็นเหล็ก ยึดติดกับตัวแชสซีทั้งสองข้างไม่ต้องกังวลว่าเวลาเราลากจูงหรือดึงด้านหน้าเนี่ยนะฮะตัวรถจะบิดจะเบี้ยวไม่มีแน่นอนเพราะว่ายึดติดกับตัวแชสซีนั่นเองนะครับส่วนตัวด้านข้าง คันนี้นะครับทำการเสริมด้วยการยกสูง สาม นิ้วเนาะ ยกสูง สาม นิ้วเนี่ยนะครับ เปลี่ยนในตัวปีกนกปรับองศาเพื่อปรับมุมมองของตัวมุม camber caster เพื่อชดเชยการสูญเสียองศาหน้ายางนั่นเองครับเพราะว่าปกติเนี่ยตัวรถเขาเนี่ยจะไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ หน้ายางก็จะสัมผัสกับพื้นแบบโดยตรง แต่พอนี้พอเรายกตัวรถให้สูงขึ้นด้วยการใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คเพื่อให้รถลอยนะครับใส่ปีกนกปรับองศาเพื่อให้หน้ายางเนี่ยจากหน้ายางผิดปกตินะครับพอยกขึ้นปุ๊บหน้ายางมันจะแบะแล้วมันจะกินด้านนอก ก็ปรับองศาของตัวรถใหม่เพื่อให้หน้ายางสัมผัสเต็มพื้นที่กับถนนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนล้อแม็กจากขอบเดิม นะขอบเดิมของเขาเนี่ยขอบ สิบเจ็ด นิ้วเท่านั้นเองนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยได้ขอบ สิบเจ็ด นิ้วก็เปลี่ยนใส่เป็นขอบ ยี่สิบ offset ลบ ยี่สิบสี่ นะครับก็ feeling ของล้อก็จะใหญ่ขึ้นเป็นงานของ Oasis นะครับเป็นก้าน วาย ใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็ใส่ยาง oversize เป็นของตัว Toyota Open Country นะเป็นซีรีส์ยาง สามศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ก็ feeling ยางเต็มถนนแน่นอนนะครับล้นนิดๆนะครับดูสวยๆแล้วก็ใส่ตัวคิ้วซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อพี่ก็เลือกได้นะครับมีลายฟันเฟืองแบบเรียบแบบมีหมุด หรือจะเป็นแบบคิ้ว Raptor ก็ขึ้นอยู่กับพี่พี่ชอบอยากได้ลายแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยอาร์ตมีรูปแบบการตกแต่งแบบนี้มากกว่าหนึ่งร้อยรูปแบบพี่ๆเลือกได้อยากได้รูปแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็มารังสรรค์กันแล้วก็ให้ช่างเขาทำให้เพราะว่า เราไม่ได้ทำเอง <laughs> เราให้ช่างทำให้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะไม่ต้องกังวลที่เขาบอกว่าเซลล์แต่งรถไม่เป็นนะจริงไหมจริงครับเซลล์เซลล์ไม่ได้แต่งเองอยู่แล้วเซลล์ไม่ได้แต่งก็ให้ช่างแต่งทั้งนั้น พี่ contact มาผม contact ช่างอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รังสรรค์ตามความชอบเราเราชอบแบบนี้เราก็แต่งแบบนี้แต่เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงว่าแต่งแล้วใช้งานได้แต่งแล้ว เหมาะสมกับตัวรถเราแค่นั้นเองครับพี่ๆมาดูด้านข้างกันต่อ ด้านข้างนะครับ กิมมิกใหม่ลืมให้พี่ดูกิมมิกใหม่ของตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ย บริเวณครีบระบายความร้อนปกติถ้า เอ็กซ์ แอล เอส ตัวเดิมจะเป็นสีโครเมียมใช่ไหมฮะอันนี้เป็นงานสีดำ แต่ไม่ใช่ดำเงานะเป็นสีดำธรรมดาเฉยๆนะครับพร้อมด้วยนี่ครับฝาครอบกระจกมองข้าง ถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส ถ้าเป็นตัว gen เก่า เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยรถสีใดก็ตามแต่นะครับจะได้ฝาครอบกระจกเป็นสีนั้นๆแต่ตอนนี้กลายเป็นงานสีดำ เอ บี เอส นะครับตัวนี้ นี่คือ New เอ็กซ์ แอล เอส นะครับแล้วก็ นี่ครับ ที่มือที่อะไรกันเลยที่ที่เปิดประตูหรือที่จับนี่เองนะฮะ ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เอส ตัวเดิมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างคันนี้รถสีดำก็ต้องเป็นดำเงาแต่อันนี้งานใหม่ก็จะเป็นสี เอ บี เอส หรือเป็นงานพลาสติก เอ บี เอส นั่นเองนะครับพี่ๆนี่นั่นคือตัวความที่แตกต่างแล้วก็ด้านในพอดีรถล็อกไม่ได้กุญแจมานะครับเบาะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับบันไดนี้เปลี่ยนใหม่จากบันไดเดิมนะเป็นบันไดของตัวโรงงานก็เปลี่ยนเป็นของ Hamer รุ่น Shadow นะครับมีตัวกันลื่นให้ตัวนี้ เหยียบดีๆนะพี่ๆถ้าเหยียบพลาดขึ้นมาเนี่ย ถ้าลื่นไม่แต่มันไม่ลื่นอยู่แล้วนะมันเป็นผ้าทรายนะฮะแต่ว่าในเรื่องของนี้เวลาเราเหยียบปุ๊บมันจะยึดติดกับรองเท้าเราเลยนะโอกาสลื่นจะมีน้อยมากนะฮะแล้วด้านบนในส่วนของตัว solar roof rack ก็เป็นของ Hamer เช่นเดียวกันนะไฟเนี่ยสามารถปรับได้สามระดับ เปิด เปิดกระพริบแล้วก็กระพริบแบบฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือหรือขอทางสามารถเปิดได้เลยนะฮะ ด้านหลัง เพิ่มความหล่อด้วย roll bar เป็นเหล็กคู่ของ Outlander นะฮะก็ระวังรถนะพี่ตากล้องเดี๋ยวแท็กซี่เอาไปกิน นะฮะก็เป็นในส่วนของตัว roll bar จาก Outlander นั่นเองอ่ะด้านท้ายเดี๋ยวหลบแท็กซี่หน่อย ด้านท้ายครับเพิ่มความหล่อด้วย bumper ครอบท้ายเว้นโลโก้พร้อมกล้องมองท้ายของตัว FORD นะครับเป็นตัวหนังสือสีดำด้านทั้งหมดเลยแล้วก็ขลิบด้วยสีแดง เพื่อเพิ่ม layer ให้กับตัวหนังสือให้มันดูสวยงามเพิ่มแล้วก็เพิ่มอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับเป็นสามมิติเพิ่มให้มันนูนๆขึ้นมาแล้วก็กันชนท้ายเป็นงานของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวไปด้านหน้ารถเลยครับพี่ๆตากล้องเดี๋ยวระวังเดินชนรถลูกค้า ตอนนี้ตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางวันนะพี่ปกติเราจะทำรีวิวเราทำตอนกลางคืนนะวันนี้เราทำกลางวันมันดูวุ่นวายนิดหนึ่งนะฮะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้รถรถยนต์ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้รถยนต์ฟอร์ดนะครับสามารถพูดคุยกันได้เลยที่อาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งถึงสามปีซ้อนกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่สี่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง นะครับหรือคอมเมนต์ด้านล่างหรือคลิก ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันนะครับอาร์ตอยู่ที่พระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ ต่อหม้อที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับสามารถเข้ามาชมรถได้หรือจะมาทดลองขับ test ได้กับอาร์ตดูก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยมาคุยในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นไม่ว่าอยู่ในส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถออกรถกับอาร์ตได้นะครับเพราะว่าอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ส่งตรงถึงหน้าบ้านพี่ๆเช่นเดียวกันเลยนะฮะ ฝากพี่ๆด้วยนะครับในเรื่องของการดูรถ Ford แต่งหล่อๆนะครับหรือจะเลือกในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่นใดๆก็ทักเข้ามาพูดคุยกับอาร์ตได้นะครับ แค่นิ้วมือสัมผัสก็คุยกันได้แล้วนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์ Ford หล่อๆแบบนี้นั่นเองนะครับพี่ๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับ XLS คันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านสวัสดีครับ
Bass so loud it's in my skin, drink, and then repeat. Do what you want when you're here with me. Watch me do my thing, lose somebody out, make it rain, stop. I'm going big. If you can't come, that's fine by me. Going, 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 going in. Bass so loud it's in my skin, drink, and then repeat. Do what you want when you're here with me.
I let you in one way.